อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆครับผมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หักข้าวโพดป่ายูคาเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็มาเก็บรายละเอียดครับ ฟักก็ขอรอแค่เล็ก ฟักน้อยหน่อย นี่นะครับดูโอ้พี่น้องต่างกันไหม สวัสดีครับผมสายชล ทูลฉลองนะครับ ก็คือเก่าแล้วครับตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อยครับ ครับสโลแกนผมคนขยันครับไม่มีวันตาย ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสือกระเป๋กระหมอนครับ มานี่ครับก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับปลูกวันที่20เดือน กรกฎาคมครับเดือน7เลยครับ กรกฎาคมสิงหาแม่นเลยครับเดือนกรกฎาคม นี่นะครับก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับผมพี่น้อง วันนี้กับวันที่4นะครับผมพี่น้องเอ้ย เฮ้ยปีนี้หนัก แต่ไม่เป็นไรครับ พ่อแม่พี่น้องเคยพูดคำนี้ไหมครับ คำว่าช่างมัน คำว่าช่างมันบางทีเองพูด แล้วก็ สบายใจเลยครับในบางครั้ง นี่ก็เหมือนผมใช่ไหมนะช่างมันเถอะครับ ปีนี้ไม่ได้ค่อยเอาปีหน้านี่ครับคำว่าช่างมัน บางทีเองพูดเองให้กำลังใจตัวเอง เรากำลังท้อแท้แต่ว่าเราไม่ถอยนะครับคำว่าช่างมันคือเราต้องสู้ต่อครับพ่อพี่น้อง ช่างมันเถอะปีนี้ ก็ไม่เป็นไรช่างมันอย่างเดียว เราก็มาเก็บข้อมูลแล้วก็เอาไปปรับปรุง ในการทำครั้งต่อไปครับพ่อพี่น้อง ก็ไม่ได้ซีเรียส หักป่ายูคาเสร็จแล้วก็ จะหัก นี่แหละครับหักบริเวณนี้นะครับที่ว่าตกละโลกครับผมพี่น้องที่ผมชี้ดูผมจะ ด่วนไถปลูกฟักทองนะครับผมพี่น้องแล้วก็จะไล่ไถปลูกฟักทองนะครับ หันป่ายูคาเข้าไว้สัก 2-3 วัน 2-3 วันให้ ข้าวโพด มัน ตายก่อนครับให้มันแห้งก่อนครับถ้า ได้ไม่ได้ก็ถ้าว่าไถไม่เขาก็ มีอย่างเดียวนะครับก็คือว่าจุดแหละครับผมพี่น้องโอเคนั่นแหละ นี่ครับ เสียดายที่มันยังเปียกเลยครับ โอ้น้ำค้างอย่างแรงเลยผมพี่น้องนี่นะครับ นี่นะครับถ้าใครจะปลูกผักปลูกอะไรเองก็ต้องศึกษาดีๆครับผมพี่น้องผมไม่ได้ว่าสอนใครเลยครับ ผมก็เรียนรู้ตัวเองนี่แหละครับขอศึกษาจากผู้รู้ด้วย ปลูก พอฝนส่วนใหญ่ทุกปีก็จะมาประมาณเข้าพรรษาหรือว่าก่อนนะครับเองก็ปลูกก่อนสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้ครับผมพี่น้องปลูกของปลูกอะไร ทุกอย่าง ปลูกพืชระยะสั้นแล้วต้องการน้ำหน่อยก็ดีครับ สำหรับคนที่ว่าไม่มีบ่อนะครับผมก็บ่อหน่อยเหมือนกันครับแต่ผมก็ ดีกับพื้นที่ข้างล่างมันก็พอทำผักทำอะไรได้ครับผมพี่น้อง นี่ครับ ผมลองดูแล้วครับไอ้คำว่าช่างมันนี่นะครับผมพี่น้องเขาเลี้ยงต่อนี่ครับ เห็นคนที่เขามีเองก็ว่าช่างจะมันเถอะช่างก็เถอะ ถ้าเราขยันแล้วเราอดทนเนี่ย สักวันเราก็ ต้อง มีบ้างอย่างเขาครับถึงไม่มีมาก แต่ก็ถือว่ามีนะครับพอเองขยันไงครับพ่อพี่น้อง บางทีนี่เหนื่อยจะท้อมาโอ้ จากอะไร มันจะดีขึ้นเนาะเองก็บอกว่าช่างมันเถอะค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆจริงๆครับพ่อพี่น้องผมก็มีแต่พูดคำนี้ครับคำว่าช่างมันครับ ช่างมันไม่เป็นไรก็แค่นั้นแหละผมก็จะชอบพูดอย่างนี้ช่างมันไม่เป็นไร แค่นั้นแหละ ทุกอย่างก็เหมือนผมใช่ไหม นักครับปีนี้นี่ก็ปลูกข้าวโพดไม่ได้อะไรได้เนี่ยใช่ไหม ที่ว่าดอกยาตายนะครับต้นยาตายไม่ได้ต่อจากต้นเขาต้นนี้ ไม่ได้อะไรก็ช่างมัน ไม่ได้ซีเรียส ถามว่าเครียดไหมก็เครียดแหละครับแต่มันแก้อะไรไม่ได้ครับพ่อพี่น้องคือมันแก้อะไรไม่ได้ครับคือมันอย่างผมบอกทุกคลิปแล้วครับมันเป็นภัยธรรมชาติ มันมีอะไรห้ามได้ครับภัยธรรมชาติ เพียงแต่ว่าเองก็มาเก็บเป็นข้อมูลมาศึกษาเอา เองก็มา ไอ้แก้ไขปรับปรุงครับก็แค่นั้นแหละครับผมพี่น้อง นกกระจอกกระจาบกระจิบ ก็เริ่มจะมาหาลงเขาเลยนะเห็นไหมนะนู่น นะครับนกกระจอกเห็นไหม โอ้ยอีพ่ออีแม่ อย่างว่ามันก็หากินเนี่ยพ่อพี่น้องเองก็มาไล่เชียแล้ว นี่ครับเขาก็กำลังออกรวงครับผมพี่น้อง มันก็มีแรงนะครับเองก็มา มีกำลังใจทำเลยครับ ที่ว่าเอง มีความ ภาคภูมิใจนะครับผมเชื่อเกษตรกรต้องคิดกันนี่ครับกันทุกคน สิ่งไหนที่เองลงมือทำเองตั้งใจทำแล้วมันประสบความสำเร็จ ถึงมันจะได้มากหรือได้น้อยเองก็มีความภูมิใจครับภูมิใจอะไรครับเพราะว่าเราทำด้วยสองมือเองของเราเองครับผมพี่น้องคิดอย่างผมไหมครับ นี่นะครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไปเอา ปีหน้าก็จะตัดทำจาก4 ไร่ 5 ไร่แล้วครับผมพี่น้องเขา อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับผมพี่น้อง นี่ครับ เห็นไหม ที่ว่าผมปลูก พืชผัก ที่ว่าลงทุนทีเดียว มันก็จะได้เพิ่มมานะครับผมพี่น้องผมก็ปลูกกล้วยปลูกข่าตะไคร้พวกนี้ นี่นะครับผมพี่น้อง โอ้ หอมเขาจะแทะพ่อพี่น้อง ผมก็เชื่อแล้วครับว่า โอ้สุขใดเราจะเท่าบาเรามันจริงๆนะครับผมว่าจริงๆจริงๆ ก็เจอมาก็ตัวแห่งกล้าพูด เดี๋ยวค่อยปรับค่อยจูนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย มันจะทำอะไรมันจะได้ดังใจเอง มันคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับพ่อพี่น้อง ผมก็เชียร์แบบนี้แหละครับ ค่อยปรับค่อยจูน อันไหนไม่ดีก็เสริมเอา ก็แค่นั้นแหละ นี่ด้วยเป็นเวิ้งใช่ไหมเนี่ยพ่อพี่น้องด้วย เห็นไหม ฮะ พ่อแม่พี่น้อง แต่ FC ลองไปใช้ดูครับ คำว่าช่างมัน บางทีเราพูดเราก็มีความสุขเลยครับพ่อพี่น้อง มันเป็นการให้กำลังใจเจ้าของ ไม่ท้อถอย การทำอะไรนะครับ มันย่อมมีอุปสรรคและปัญหาครับ ไม่ว่าแต่งานอะไรครับ ผมก็เชื่อส่ำนี้แหละ อยู่ที่เราแล้วครับ ค่อยๆ แก้ ค่อยๆ คิด วางแผนใหม่ อย่าให้มันเป็นแบบเก่านะครับพ่อพี่น้อง ก็แค่นั้นแหละครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับพ่อพี่น้อง ข้าวผมก็อีกประมาณสัก แม่แกบอกว่าประมาณสักเดือนหนึ่งครับจะได้เกี่ยว น่าจะได้เกี่ยวมือแล้วครับพ่อพี่น้องเอ้ย ดูทรงแล้ว พอปลูกหลังเขา อันนู้นก็เขาก็ปลูกก่อนผม 10 วันนู่นแหละวะครับ โอเคพ่อพี่น้องอย่าเพิ่งไปท้อแท้นะครับ มีแรงก็สู้เท่าที่ว่าแรงเองมีนะครับพ่อพี่น้อง กับสโลแกนผมครับ คนขยันครับ ไม่มีวันอดตายครับ ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสื่อกับเปลกับหมอนครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการชม ถ้าชอบก็ถูกใจ ถ้าใช่ก็ติดตามให้ได้ครับ ก็แค่นั้นแหละครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย